โอ้โหพี่ไผ่ไปซื้ออะไรมาอีกแล้วอ่ะ
วันนี้เดินเข้าเดินออก3รอบแล้วค่ะไม่รู้สั่งอะไร
ไปดูดิสั่งอะไร
ถามมาค่ะพี่ไผ่สั่งอะไรมาคะมีเสื้อผ้าด้วยใช่ไหม
เสื้อผ้าของบำรุงเยอะแยะหมดเลย นี่ <laughs> ขัดไม่ได้ขัดไม่ได้ค่ะ
เอ้ยสั่งขนมอะไรเยอะแยะวะพี่บอกแล้วไงอย่าสั่งเยอะ
ไม่ใช่ขนมค่ะเป็นคอลลาเจนมัน2แถม2ก็เลยสั่งมาคนละคู่
คอลลาเจนอีกแล้วพี่จะกินอะไรเยอะแยะเนี่ย
โอ้ยกระเบื้องสีผิวนะคุณแม่น
ผิวดูใสขึ้นนะพี่
ใส่ขึ้นแล้วเนียนขึ้น
ออร่าคุณนายจับเลยเนี่ย
โอ้โหต้องบอกคนนี้ต้องบอกคนนี้ออร่าคุณนายจับนี่จับมากขนาดไหน
เธอทาบีบีแล้วเธอมากินอันนี้ทำไม
โลชั่นปื้มบำรุงจากภายนอกไงคะอันนี้มันบำรุงจากภายในไง
ด้านใน
แล้วเธอจะสวยไปให้ใครดู
ทำไมอ่ะปื้มรักตัวเอง
พี่ไป
รักตัวเองเธอจะสวยอะไรนักหนา
ใช่ งงไปหมด
ลูกสองแล้วพอได้แล้ว
อันนี้มาปื้มเหลือแค่ห่อเดียวห่อสุดท้ายแล้วค่ะ ก็เลยสั่ง
เดี๋ยวฉันก็จะจัดลูกคนที่สามลูกที่สี่ให้
อันนี้ผู้บริโภคของจริงซื้อตามคุณปื้มค่ะนี่
ปื้มกินวันละห่อเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าพี่ไผ่เขากินวันละ2ห่อดูหน้าเขาสิ
สองค่ะสอง เพราะช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนทักเขาบอกว่าทำไมหน้าดีขึ้นแล้วผิวอะทำไมถึงดีขึ้นเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยกินจริงหรือเปล่ากินดีหรือเปล่าขอพูดตามตรงเลยค่ะก็คือเหลือเท่านี้แหละ
คนที่หน้าหมู่บ้านเขาบอกว่าจริงๆคิดว่าปื้มมาปรับแสงให้พี่ไผ่เพิ่งมาเจอตัวจริงโหพี่ผิวดีขึ้นขนาดนี้จริงๆเลยเหรอวันนั้นออกไปด้วยกัน
สีผิวพี่เป็นคนผิวสองสีนะไม่ใช่คนผิวขาวแต่ว่าผิวพี่ดูสว่างขึ้น
ดูผ่องขึ้นนะดูผ่องขึ้น
ดูผ่องขึ้นและดูแบบดูใสขึ้นดูเนียนขึ้นชิมเลย
ไหนขอชิมหน่อยดิมันจะอร่อยสักแค่ไหนวะ
ชิมเลย
หวานผลไม้มากเลย
อร่อย
มีน้ำตาลไหมเนี่ย
ไม่มี
น้ำตาล 0% ต่างหากไหนชงให้ผมกินสักซองหนึ่งสิ
ตอนนี้เขามีโปร1แถม1 2แถม2อยู่นะคะเดี๋ยวปื้มปักตะกร้าไว้ให้รีบไปจิ้มได้เลยค่ะคนถูกและดีคุ้ม
พี่ครับทำไมชงสองแก้วอะครับ
เอาพี่ก็ต้องกินด้วยสิคะคุณแมน
ผมไปโดนแดดหน้าเต็นเยอะไปว่ะ
ใช่
หรือว่าพี่ต้องบำรุงทั้งภายในภายนอก
ปื้มก็ไปโดนแดดหน้าเต็มเยอะค่ะปื้มก็เลยต้องบำรุงจากทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลย
อันนี้ค่ะคุณแมน
นะขอโซยโชว์หน่อย
ส่วนอันนี้ของพี่
อร่อยดีว่ะ